เจ๊ตินี่เป็นคนที่ซื้อที่ดินที่นี่ทั้งหมด แล้วก็สร้างถวายหลวงปู่ทั้งหมดคือตรงนี้เนาะ
ฮะ
นะ
คำแพงว่าอย่างเนาะ
นั่งกันเลย
นั่งกันเลย
เออ นี่ โอเค นะ
สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มาพบกับแม่เพ็ญอีกแล้วในวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ตรงกับวันจันทร์นะคะ มื้อนี้ก็จะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้กับ FC ทางช่องเนาะ หลังจากที่แม่เพ็ญได้เฮ็ดคลิปแนวทางของสี่เซียนเนาะ บ่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ ของสี่เซียนให้ไปแล้ว ก็มาสรุปฮานอยให้ FC ไปแล้ว บัดนี้คลิปนี้คลิปสุดท้ายก็จะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้กับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ ลาวพัฒนาที่ทุกคนรอคอยค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะว่าผลงานแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ของวันที่ 10 เนาะ พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาเป็นจังใดกันแน่เนาะ แล้วค่อยไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้กันจ้า นี่ค่ะ ผลงานหรือว่าผลฮานอยเมื่อวันที่ 10 เนาะ เลขหกตัวออก 72 1155 เลขห้าตัวออก 21155 เลขสี่ตัวออก 1155 เลขสามตัวออก 155 เนาะ และสองตัวบน 55 และสองตัวล่าง 11 เด้อค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะ เจ้าแรก อาจารย์ไสวให้มาเลขวินบ่มีเลยนะคะ 1 กับ 5 บ่มีค่ะ บ่เข้าค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วให้ 7 กับ 8 ค่ะ 7 อยู่ทางหน้าเนาะ กะบ่เข้าคือกันค่ะ หลุดยับเยิงเลยเนาะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 10 เนาะ แล้วก็สุดใจพารวยให้ 3 กับ 6 บ่เข้าคือกันค่ะ นี่ค่ะ ตาปากน้ำโพให้วิ่งรูด 2 กับ 5 มาที่ 5 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูด 2 กับ 5 มา 5 แต่บ่เข้าค่ะ แล้วก็เลขเขาฝากมาให้ 4 กับ 5 ก็มาที่ 5 จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ นี่ค่ะ ส่วนเลขมีที่มาก็บ่เข้าคือกันเด้อค่ะนี่ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคให้ 3 กับ 4 บ่เข้าเนาะ หลุดยับเยิงเลยเนาะ งวดวันที่ 10 ลาวพัฒนาของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์หลุดเบิดเนาะ เอา บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2567 เฮามาแก้มือกันใหม่เนาะ ของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ว่า ลาวพัฒนาวันนี้จะได้ตัวใดแน่มาฝากมาต้อน FC ทางช่องค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ เจ้าแรกค่ะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 6 ค่ะ เลขวินก็จะมี 0 1 2 6 7 8 เนาะ แล้วก็จับคู่ออกมาให้มี 06 07 08 16 17 18 26 27 และ 28 เน้นไปที่ 16 และ 26 เนาะ ส่วนเลขสามตัวมีคือ 216 726 เน้นที่ 216 แล้วก็มีเลขสี่ตัวมาฝากด้วยก็คือ 7261 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวยวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 6 เลขวินมี 0 1 2 6 7 8 จับคู่ให้ 06 07 08 16 17 18 26 27 28 เน้นเลขสองตัวก็คือ 16 และ 26 ส่วนเลขสามตัวมี 216 และ 726 เน้นที่ 216 สี่ตัวมี 7216 ค่ะ 61 เนาะ บ่แม่นเนาะ 16 เด้อค่ะ เอาได้แล้วเนาะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวย ไปต่อกันเลยค่ะ แม่หลิวค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาแม่หลิวได้มาฝาก FC ทางช่องก็คือ วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 4 เลขเด่นมีให้เห็นก็คือมีห้าตัว 0 2 4 6 8 เนาะ ชุดเน้นมี 04 06 26 47 48 ชุดรองมี 24 28 และ 68 เด้อค่ะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาแม่หลิววันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 4 เลขเด่นมี 0 2 4 6 8 จับคู่ชุดเน้นมี 04 06 26 48 47 ชุดรองมี 24 26 และ 68 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แนวทางลาวพัฒนาสุดใจพารวยและแม่หลิววันนี้เนาะ ได้แล้ว ไปต่อกันเลยค่ะ FC ได้ของแม่หลิวและสุดใจพารวยแล้วเนาะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ อาจารย์ไสวได้เลขมาห้าตัว คือแบบเลขชุดวินเนาะค่ะ เพิ่นจะให้เป็นแบบนี้มาเลยค่ะ งวดนี้ก็มีห้าตัวคือเก่านะคะ 1 2 7 9 0 จับคู่ออกมาให้ได้มี 12 17 19 10 27 29 20 79 70 แล้วก็ 90 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวเนาะ มื้อนี้วิ่งรูดบนล่าง ในชุดเดียวกับเลขวินเลย จับคู่ออกมามี 12 17 19 10 27 29 20 79 70 แล้วก็ 90 ค่ะเนาะ ได้แล้วของอาจารย์ไสวก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 จับคู่ให้สามตัวบนมี 4 3 5 สองตัวบนล่างมี 43 45 35 18 11 48 และ 41 เด้อค่ะเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 จับคู่ให้ 4 3 5 เนาะ เลขสามตัวบน สองตัวบนล่างก็มี 43 45 35 18 11 48 และ 41 ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวและตาปากน้ำโพเนาะ ได้แล้วค่ะ เตรียมตัวไปต่อกันเลยค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้วไปต่อเด้อค่ะ มาต่อที่ของเลขเขาฝากมาเนาะ เลขเขาฝากมาเป็นของหลานตาปากน้ำโพค่ะเนาะ ได้มาฝากมื้อนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 5 กับ 6 จับคู่ให้สามตัวบนมี 563 253 สองตัวบนล่างมี 52 53 62 และ 63 เนาะ นี่ค่ะ เลขเขาฝากมาวันนี้ ลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 จับคู่ให้สามตัวบนมี 563 253 สองตัวบนล่าง 52 53 62 และ 63 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 เนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชควันนี้วิ่งรูด 7 กับ 8 ค่ะ จับคู่ให้สี่คู่เน้นกลับให้ด้วยพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ ก็คือ 74 47 81 18 84 48 แล้วก็ 85 58 48 นี่เห็นอยู่ใส่กับ 18 อ๋อ ตรงกับของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ <coughs> เลขวินก็มี 780 145 เนาะ ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 จับคู่ให้ 74 81 84 85 47 18 48 แล้วก็ 58 เนาะ สี่คู่กลับให้พร้อมเนาะ แล้วก็เลขวินก็จะมี 780 145 เน้นสุดๆ ก็คือ 81 84 และ 85 ค่ะ 81 กับ 84 นี่ตรงกับของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ FC ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เอาได้แล้วค่ะ ก็ไปต่อกันค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาต่อค่ะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญก็ได้ลงในคลิปฮานอยให้แล้วเนาะ เลขมีที่มาค่ะ นี่ค่ะ ได้มาฝากวันนี้เนาะ เล่นได้ทั้งฮานอยและลาวก็คือ 131 8113 สองตัวมี 13 11 81 และ 83 เนาะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ ของเซียนโคราชเนาะ แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วค่ะ ของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เซียนโคราชได้ 1 กับ 7 จับคู่ 17 18 13 77 78 73 เน้นที่ 17 18 และ 13 ส่วนของเซียนเชียงใหม่ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 9 กับ 3 เน้น ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 3 จับคู่ 93 97 73 เน้นที่ 93 เม็ดเดียวเนาะ และ 3 ตัวก็คือ 793 เด้อค่ะเนาะ ได้แล้วเนาะ ของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่ แคปหน้าจอค่ะ แม่เพ็ญเอามาเบิ่งให้คร่าวๆ เพราะว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปแรกๆ ให้ไปแล้วเด้อค่ะ อยากเบิ่งรายละเอียดต้องไปเบิ่งคลิปแรกค่ะ แล้วก็มาต่อค่ะ เซียนอุดรและของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูด 7 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 7 รอง 8 จับคู่ 71 76 78 79 81 86 89 และ 80 เนาะ เน้นที่ 71 76 78 และ 79 ของเซียนอุดรค่ะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 เน้นที่ 8 รอง 7 จับคู่ 71 73 74 81 83 84 เน้นที่ 81 83 และ 84 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ วันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อค่ะ ได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะ ทุกสำนัก เหลือแค่ของปู่ 40 เนาะ ช่วงนี้เพิ่นติดกิจติดธุระหลายเนาะ ไม่หยังลูก
เย็นเลย
ไม่หยัง เย็นเลย โอ้ เข้ามาบ้านเย็นเลย ก็สิเย็นตัว เปิดแอร์ถ่าแล้ว เฮ้ย เย็นเลย ว่าซั่น แล่นย่างเข้ามาค่ะ FC คำแพงแกงส้ม ไปไหนมา
ดูฉาบ
ดูฉาบไหน หืม
ฉาบ
ไปไหนมา ไปยืนตรงนั้น สวัสดีจ้า FC ก่อน ไปยืนนี่ สวัสดีจ้า สวยๆ ด้วย <laughs> สวยแล้วบ่นั่น <laughs> คำแพงขี้ดื้อค่ะ เอาคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยกันแล้วกันค่ะ กับแนวทางสรุปลาวพัฒนาวันนี้เนาะ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันจ้า สวัสดีเนาะค่ะ